อ่าสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เราจะมา อัปเดตนะฮะรถในบ้านเรานะครับผมตอนนี้เหลือคันไหนบ้างที่ยังไม่ได้จองนะฮะ เผื่อถ้าลูกค้ากำลังมองหารถไถฟอร์ดเอาไปใช้งานนะครับผม นะฮะจะลองพิจารณากันดูนะครับเผื่อคันไหนถูกใจ โดนใจของท่านนะครับ ก็โทรมาคุยมาสอบถามกับเราได้เลยนะครับผมตอนนี้เรากำลังเช็คสภาพอยู่มี สองสามคันนะครับผมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปที่สภาพไปดูกันนะครับผม สำหรับหกหก หกพันหกคันนี้นะครับเข้ามาใหม่ครับ เพิ่งจะได้มาเมื่อวานนะฮะคันนี้ปั๊มไม่ดีครับ ปั๊มเชื้อเพลิงไม่ดีนะฮะเราปั๊มไปเช็คแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใส่ปั๊มได้แล้วครับ เดี๋ยวช่างโทรบอกเสร็จแล้วนะครับอันนี้หกพันหก ที รู้สึกว่าจะทีเดี๋ยวดูนะฮะ มองไม่ชัดอ๋อทีสามครับผมหกหกทีสามนะครับตัวแท้ตัวเต็มนะครับผม นะฮะ นี่ครับ สภาพเครื่องดีนะครับเมื่อวานนี้ไปลองขับมานะฮะ นะครับไปลองขับมาคันนี้รถจังหวัดกาญจนบุรีฮะ นะครับ สภาพดี เครื่องดีเลยฮะแต่ปั๊มอ่อนนะฮะเอาเลยปั๊มไปเช็คมาใหม่ นะครับหมดไป เก้าพัน กว่าสำหรับปั๊มแถวคันนี้นะฮะ นี่ครับ ยางเยืองสวยเลยนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้เราขายสองแสนปลายๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปให้ดูนะฮะสำหรับคันนี้ครับ หกพันหกนะฮะ แล้วมีตัวนี้เป็นหนึ่งศูนย์ฮะคันนี้เราเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ โดยช่างตาลและช่างป้อมนะครับ ช่างประจำทีมงานของเรานะฮะ นะครับ เช็คใหม่ทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวทำสีเปลี่ยนยางใหม่หมดนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นสามอดิโต โฮชิเตี้ยพวงมาลัยโรเตอร์นะครับนะครับ คันนี้อีกประมาณยี่สิบวันถึงจะเสร็จนะฮะ นี่ฝาไฮครับ มาให้เปิดดูระบบเฟืองในฮะสวยครับ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ เอฟ เอ นะครับผมนะครับแท้ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเช็คใหม่ละคันคันนี้คาดว่าจะต้องทำเครื่องด้วยนะฮะ ติดแต่มีไอระบายนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว อาจจะต้อง รื้อดูนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายช่างเรารื้อดูนะฮะสำหรับตัวนี้ ครับเป็นฝาไฮของคันนี้นะครับ อันนี้สองคันนี้ยังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของนะฮะ นี่ครับหกเป็นหก ทีสามนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ปั๊มก็ทำงานได้เลยนะครับคันนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการรถสภาพเดิมเอาไปใช้งานนะครับก็ไปอีกหนึ่งคัน นะครับที่น่าใช้นะครับผม สองแสนปลายๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปให้ดู นะครับผม สำหรับหนึ่งศูนย์คันนี้เป็นรถเช็คสภาพนะฮะ เช็คสภาพใหม่ทั้งคันนะครับผมทำสีเปลี่ยนยาง อะไรเป็นที่จัดใหม่หมดนะฮะ ให้ท่านเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยครับ อีกยี่สิบวันเสร็จนะครับคันนี้ราคาคร่าวๆประมาณสามแสนปลายๆนะครับ สำหรับรถคันนี้นะฮะอุปกรณ์ติดรถก็ด้านหน้าเจ็ดจานนะครับ ถ้าไม่เอาจานเจ็ดก็จานสามได้เลือกได้หนึ่งอย่างนะครับผม แล้วก็มี ที เอส เก้าสิบ กองใหญ่อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็น เปลือกนะฮะเปลือกครอบ อันนี้เป็นตัวรถนะครับผม คันนี้เช็คสภาพเสร็จแล้วรอทำสีนะครับ กองใหญ่นี่ปั๊มขาวเป็นใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ปั๊มขาวใหม่ ระบบหางเช็คใหม่หมดนะครับ นี่เป็นปีศูนย์สี่นะฮะ นี่ครับ กองใหญ่ปีศูนย์สี่ครับผม อันนี้เราย้ายฝาเกียร์เป็นเกียร์กลางแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถ ที เอส เก้าสิบ อยู่ พิจารณาคันนี้ดูนะครับผมเดี๋ยวคันนี้เราวางเทอร์โบด้วยนะฮะ ติดตั้งเทอร์โบทำสีเปลี่ยนยางใหม่หมดนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้จะขายเจ็ดแสนปลายๆนะครับ ประมาณเจ็ดแสนเก้านะครับผม ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็คาดว่าอีกวันยี่สิบวันถึงจะเสร็จนะฮะ ถึงจะเสร็จไล่เลี่ยกับหกหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นส่วนของงานสีนะครับ ครับ ครับอย่างนั้นเหล็กเห็นเห็นแบบนี้ครับ แล้วก็มีหกสี่ศูนย์นะครับคันนี้ลูกค้าจังหวัดระยองได้ ตกลงจองแล้วนะครับผมให้ทางเราเช็คสภาพให้ใหม่ นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะฮะที่ความไว้วางใจเรานะครับ นี่ครับนี่ รื้อออกหมดแล้วฮะเดี๋ยว เดี๋ยวสัก มะรืนเนี้ยเดี๋ยวได้เริ่มเริ่มลงมือแล้วครับวันจันทร์นะฮะจะเริ่มลงมือเช็คแล้วครับ นะครับผม เดี๋ยวรอหกหนึ่งเสร็จกันคันนี้ก็เราเข้าเช็คต่อเลยฮะ อันนี้บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับผม ทำสีเปลี่ยนยางใหม่หมดสี่เส้นนะฮะ มาโครงโคนหลังเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ หกสี่ศูนย์ ครับ คันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับผมสำหรับหกสี่ศูนย์คันนี้ ครับเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ยังอยู่นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางหน้าพร้อมกระทะล้อหน้าให้ใหม่นะฮะเป็นสิบ สิบสี่ เป็นขอบสิบ อะไรอะขอบยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนกระทะล้อหน้าใหม่ ขอบยี่สิบสี่นะใส่ยางสิบสามจุดหกขอบยี่สิบสี่นะฮะ ยางสั่งมาแล้วครับผม คาดว่า วันสองวันนี้น่าจะได้มาส่งนะฮะ แต่หกสูบคันนี้ครับเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ร้อยสิบแรงม้านะครับ คันนี้ ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาท เปลี่ยนยางพร้อมกระทะล้อหน้าให้ใหม่ นะครับ สนใจก็โทรคุย สอบถามกับเราได้นะครับผม นะ สำหรับนี้ติดจองอยู่นะครับผม หกสี่ศูนย์ คันหน้าคาโลเกียร์กลางฮะ นี่เช็คสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยางใหม่สีใหม่สี หมดนะฮะ ระบบไฟก็ใหม่นะครับ ไฟเดินหน้าใหม่ นะฮะ ติดจองครับ หก หกสี่ศูนย์ แล้วเรามี ที เอส เก้าสิบ กองเล็กอยู่หนึ่งคันนะครับ คนนี้ขายอยู่ตามสภาพที่ขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท นี่ครับ อันนี้แปลงใส่ฝาเกียร์กลางแล้วนะครับ เกียร์แปดคูณสองนะฮะ ก็รถก็ใช้งานปกตินะครับ ตั้งอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปใช้งาน ชอบ ที เอส เก้าสิบ ก็ลองดูคนนี้นะครับผม ครับ ระหว่างรอทำสีเช็คสภาพนะครับ เผื่อท่านใดสนใจสภาพเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ ลองคุยเราโทรสอบถามกับเราได้นะครับ สำหรับเอ่อหางสี่โครงสี่จานยี่สิบหก ก็จะมีนะครับ เราสั่งเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะฮะ ขายอยู่พวงละ สี่หมื่นสามพัน บาท นะครับ ของใหม่นะครับ ยี่ห้อ เค เค นะครับ ครับผม พวงละ สี่หมื่นสามพัน บาท สำหรับรถไถใหญ่นะฮะ ครับผม สำหรับท่าน สนใจรถคันไหนก็สามารถ โทรมาคุยมาสอบถามกับทางเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ชอบคันไหนรุ่นไหนนะฮะ ก็ลองโทรเข้ามาคุยกันดูนะครับ เบอร์โทรนี้ครับ ตอนนี้ทางเรามี เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ นะฮะ หกพันหก และ หกหนึ่งศูนย์ ที เอส เก้าศูนย์ กองใหญ่กองเล็กนะครับ กำลังเช็คสภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ฮะ น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวพบ กันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ